โอ้ ตุ๊ คิดเบิ่งกองข้าวเฮาสิซ่ำใดอันนี้ ไปเบิ่งอยู่หั่นกองข้าวนั่น น้ำท่วมวัดป้าดุงเอ้ย เออ โอ้ย ตอนไปรับนะบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นตอนขี่รถไปจาก อ๋อ ตอนขี่รถไปจากบ้านเฮาน่ะ ออกฮอดทางใหญ่รถ บ่ ฝนมาเปียกเปียกบาด
แฮงกว่าจักเนาะ
เป็นอะไร เฮ้ย กองข้าวเฮานั่น อ๋อ ไอ้ตา มึงแน่ มันน้ำกรวดขี้เหงื่อมาน่ะ
เหงื่อผู้น้องมา
โอ้ย เต็มรถซาเล้งแล้ว
ท่วมเลย
รถซาเล้งท่วมแล้ว ค่อยๆ ลูกหล่า ค่อยๆ มาพี่แม่จับมา มา มา ยันลมมา จับแน่
น้ำท่วมเฮือนเฮา
พี่น้องเอ้ยเนาะ ขนข้าว เกี่ยวข้าว จ่มฮ้อนฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ตัดภาพตอนมารับลูก เทวดาเพิ่นอาบน้ำให้ติบาด <laughs> จ่มฮ้อนเด้ โอ้ยเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย ฝนฮำข้าวพี่น้อง ฝนตกฮำกองข้าวใหญ่ปะเตอร์เลย กำลังว่าสิพากันเก็บเกี่ยวแล้ว แล้วก็ปั่นข้าวแล้วแหละ สาคูเอ้ย เปียกเปียกไปละ <laughs> โอ้ อยู่เต็มทุ่งนาแล้วได้พากันเกี่ยวนะ อุ้ย มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว
ข้าห้องนุ่งอยู่ด้วย ให้กอดเดินหาเลย
เป็นจังได๋ สบายดี ขอบใจสาคู ขอบใจหลายๆ พอก่อนลูก เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน ลูก เดี๋ยว อันนั้นก่อน ใส่เสื้อแขนยาวให้ก่อน มาให้แม่กระเป๋าได้ไหม เออ มา มา ให้แม่เมี้ยนก่อนมา เปียกหมดแล้ว มือจนเหี่ยวหมดนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เปียกเลยดิน เอ้ย อันน่ะ สาคูใส่ให้นะ
เอาเสื้อยางนะ
กันฝนบัดไปเอาออกจากเบาะเช้านี่ได้ แต่เก่าเรา แต่เก่าก็ติดเบาะไว้ตลอด
เช้านะ เช้าก็เป็นหยัง
ถ้าเมื่ออันเชอะเข่าได้เนาะดิน เข่ามันสิไหลไปนำน้ำแหละ สาคูใส่ให้เลย ขอบใจสาคูเด้อ ใส่หมวกลูก เออ
เสื้อยาง
หันหน้ามาหาสาคูพี่ หันหน้ามาหาสาคูพี่
เสื้อใหญ่บ่ดิน
เออ อย่าดอก นี่หมอนิดน่ะคุ้มนี่ก็ได้ ไอ้ต้ามันมีหมวกหรือว่าอันคุ้มไผก็ได้
อันนี้เสื้อยาง
เด้อ เด้อ เออ ขอบใจสาคู หลานบ่มีรถใหญ่เด้เนาะ ขอบใจสาคูก่อน โดย เนาะ ยังมาก่อน ยังมาก่อน ใส่ไอ้ต้า ไอ้ต้า คักแล้วไอ้ต้า
โอ้ เสื้อก็ได้
โอ้ย อุ้ย ถึกน้ำมาแล้วแขนมันนะฮะ เอาแม่ แม่ แม่ ค่อยย่างมา ค่อยย่างมา ขอบใจเด้อสาวคูเด้อ ไปเมือขนข้าวก่อน <laughs> เมือเสิร์ฟข้าวก่อน เอาใส่หมวก เอาไปเติมหมวก หึ ไปป้า ไปใส่ลูกฮัม
เดี๋ยว
ใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวก
ท้องมันนี่
เออ ท้องนั่นแหละ พวกนี้ท้อง อุ้ย มันแซวกับเรื่องท้องอยู่ เอ้ ใส่หมวกเรียบร้อย โอเค โอเค พร้อม ลุย ไปเตอร์ อันกระเป๋าละมันเต็ม ขอใส่กระเป๋าก่อนพร้อม ไปพี่น้องเอ้ย เมือ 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 เมือ
อ๋อ มันจะบ่นั่นเนาะ
เออ เออ มันแปรอยู่ เอาโลด สาวคูยังเอาอันว่าผ้ากันฝนมาให้อยู่ สาวคูแล้วว่าของลูกสาวเรา ขอบใจแม่อันนาลูกเด้อ ขอบใจสาวคูดีเด้อ
เออ เข้าๆ แบบนี้จะหมด
ฝนห้วยแน่ ตอนมากับปะเตอร์กินนี่ อู้ย จนหนาวพี่น้องเอ้ย เปียกแม่งเชื่อเปียกหมดเลย
ตกอยู่ลูก
โอ้ ทางบ้านฝนตก ประตูก็มาได้ดิน ตู้เราเอาหน่อไม้มาให้หลานแล้วแกง ถ่า นั่นน่ะมันนั่นก็ ใส่ลูก โดยขอบใจสาวคู ขอบใจ ขอบใจ เพิ่นเอามาให้ พี่น้องเชอใส่ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวจะเอามาคืนน้องกระดูกเด้อ ใส่พัดหมวกก็ได้
บ่ หาใส่ทางหลังใส่จ้ะ
เออ จ๊ะเอ มีแต่ซื้อใหม่ได้ให้น้อง <laughs> น้องเอาตัวนี้ไปเลย
ได้ละ
ใส่ลูก ชอบแขนเข้า ชอบแขนเข้า โอ้ สาวคูเพิ่นก็ใจดีแท้ดีนี่
เอาไป
เออ โอเค ลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย แล่นนำข้าวนำน้ำ มันก็แล่นนำลูกนำเต้า
อ่านจบจบหนึ่งว่ามาลูก
เพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกกันน็อกกันน็อก ข่อยสิโยนถิ่มกลางทางนี่
ว่าเด้อ นี่แหละ ตั้งใจเฮียนเป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
เอาเงยคอขึ้นแก้วนะ เออ เอาออกจากคางนะ ปะเตอร์ เอาออกจากคาง
เอาออกจากคาง
บ่ เจ้าไว้คาง มันก็แน่นเด้ เอาไว้พื้นคางพุ้น
ได้จังมือลูก
เอาหยังไล่หมากหยังมื้อนี้นะ ห่านฟ้าเดือมบ่นะ
ไม่ มันมีปัญหา
มีปัญหา
เออ งามบาดนี้ พอดีบาดนี้
ได้เขียนกอไก่กับขอไข่
โอ้ เยี่ยม ได้หมากหยัง จักบ่
โอ้ คนกวดบ่ลูก
น้ำเบิด
โอ้ น้ำเบิดอีก ไป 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 เมืออาบอยู่เฮือน ดีแหละ ไป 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 ไปดูเงย เมือเฮือน เมือเฮือน เสื้อกะคุ้มมาเด้อ คุ้มเขาเล็กน้อยนี่แหละ หึ
มันจะเปลี่ยนเสื้ออยู่ห้อง
โอเค เอาลง แม่นจ้ะนะ เปลี่ยนเสื้ออยู่ห้องก็ได้ดอก บ่เป็นหยัง เมืออาบน้ำเฮามาแลงก็ได้ บ่เป็นหยังดอก แน่นบ่ เจ็บบ่
เจ็บ
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก คาเดียว ป๊า ดทิโตเนาะ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบาดนี้ พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมวัด โอ้ ตุ๊ คิดเบิ่งกองข้าวเฮาสิซ่ำได้อันนี้ ไปเบิ่งอยู่หั่นกองข้าวนั่น น้ำท่วมวัดป้าดุงเอ้ย เฮ้อ เออ โอ้ย ตอนไปรับนะบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นตอนขี่รถไปจาก อ๋อ ตอนขี่รถไปจากบ้านเฮาน่ะ ออกฮอดทางใหญ่รถบ่ ฝนมาเปียกเปียกบาด
คือแห้งกว่าจักเนาะ
เป็นอะไร เฮ้ย กองข้าวเฮานั่น อ๋อ ไอ้ตา มึงแน่มันน้ำกรวดขี้เหงื่อมาน่ะ
เหงื่อผู้น้องมา
โอ้ย เต็มรถซาเล้งแล้วแล้ว
ท่วมเลย
รถซาเล้งท่วมแล้ว ค่อยๆ ลูกหล่ะ ค่อยๆ มาพี่แม่จับมา มา ยันลมมา
จับแน่
จับแน่
น้ำท่วมเฮือนเฮา น้ำท่วมเฮือน
ท่วมเฮือน ไปล้างแข้งล้างขา อย่าไปบาดทะยักกินเลยนี่ พี่เมย์ พี่เด้อ
น้ำท่วมเฮือนน่ะ
ไป ไป ค่อยๆ ค่อยๆ อู้ย น้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาน้ำมากองไว้เนาะ โอ้ย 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 อยู่ เปิดบ่ได้บ่ ประตูนะ เอ้ย
ได้ขังนี่ไว้
ไปย่อไปเลย
ขังหมอยน้ำ
ไปกันเด้อ
สบายดีไอ้จอนนะ
สบายดี กองข้าวเฮาอยู่ไส
กองข้าวเฮาอยู่พุ้นไปเบิ่ง
ใช่
ไปหมดเลย
ได้ยังมาอ่านนะ
ใช่นะ
เพิ่นบ่ได้ให้จัก
แต่ของน้องบ่ได้เอามา อยู่กระเป๋าน้อยไปจักลูก
บ่มี
อยากอ้างการบ้านพี่น้องเอ้ย แต่การบ้านสาวครูเท่านั้นฮะ เขียนใส่ปึ้มบ่ลูก
เพิ่นเขียนใส่ปึ้มบ่ เออ เพิ่นเขียนใส่ปึ้มเพิ่นบ่ได้นะ
เออ
เพิ่นเขียนใส่ปึ้มระบายสีได้
เออ เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้ อ้าว มันได้เสื้อผ้าบ่ได้เก็บบ่จ้อยนี่
ใช่ของเขาแล้วแม่
พุ่นผู้กองข้าวดำๆ พุ่น อ้าตุ๊
ยังอยู่บ่
รอดอยู่บ่กองข้าวเฮา
บ่เหลือ
ของเขาเฮา
จัดเนาะ
นี่ มือกะจนนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มือจนแหล่จนดำเบิดจนเหี่ยว เออ ดำๆ มาแหละ ป่าดุงเอ้ย ฝนตกห้ำกองข้าว ข้าวอยู่ที่เกี่ยวไว้เช้านี่กะกองอยู่ไฮ่นา เต็มอยู่เนาะ ตาย ตาย เสียงไผนะลูก ดิน เหี่ยเลย ถอดออกแน่ สบายดี สบายดีแล้ว สบายดีงามๆ เออ ประตูมาดินน้ำหลาน ไป ไป เข้าไปดินน้ำหลานไปลูก ไป เข้าไปดินตู้ไป ถอดแม่ ถอดแม่นี่ สาวครูได้เอาให้นี่ก็เอาของลูกเราให้วะ ชักลาเสียเมื่อไหร่ลูกเรากะ เอา สาวครูสละให้
คือบ่เปียก
มื้ออื่นจังซื้อไปฝากเราใหม่ น่า ประตูแล้วเป็นห่วงหลานแล้วดิน มาได้อยู่ในตู้สิดอก บ่แก้นะ เสื้อแขนยาวนะ
ว้าว
ไปไปไป ไปล้างกระตูกันเด้อ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ มา มา เอา ทักทายสบายดีอีกรอบเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกไปเกี่ยวข้าว ขนข้าวก็บ่ได้เลยบาดนี้เนาะ ได้แต่คุมไว้ จักสิอยู่บ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าลมมาก็ย่านปลิวไปเบิดอยู่ไปจักเนาะ บัดนี้ก็สิมาตำข้าวเบือแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้กินแลงกันแล้วบาดนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแล้ว โอ้ย แกงนั่นคืออะไร ตำ กำลังตำ เฮ้ย แจ้งเครื่องปั่นที่ลุงจ่อยเอามา ปั่นยานาง
ไหนมาปั่นอยู่นั่นเลย
แกงหน่อไม้ให้ป้าลุงก่อนบาดนี้ แกงนัว
กำลังล้างถ้วย
นี่มาให้หมากัดบ่ดิ
เออ ไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นซื้อกระทะมาใส่
เอาขาดตัวนี้ก็แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว เทเท เทสะเทเท
มาก่อนเด้อ
ไปหามาให้ก่อนเด้อ อันว่าปั่นถามจ่อยกับอาหารไปเลยเนาะ เราเอามา
ปั่นข้าวคั่วเลย
ข่อยเห็นแล้วเอามาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย สากเจ้าได้ไว้บ่
จักผู้ใดตำ มาตำ
เห็นอยู่ปะ
เห็นบ่ดุม
เอ้ยเนาะ
หลายคนจับ
เออ ได้เลย มา น้องเอ้ย หนาวซ้ำไปรับน้องเชิกอะ หนาว พี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นบ่ ไปบ่คะ
ข้าวเบือแกงหน่อไม้ กินแลง กินข้าวแลงอยู่พี้แล้วก็จั่งเมือพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อจันก็บ่อยู่ กินข้าวแลงสองแม่ลูกพี้แล้วก็เมือ คันพ่อจันอยู่แล้วแม่นเมือกินอยู่พุ้นพร้อมกัน เออ เท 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 เทดูแล้ว ปั่นบ่เป็นนี่ ยังปั่นบ่เป็นอยู่นี่ เอามาเครื่องแกงมาให้ข่อยเด้อ มันตู้เย็นนะ อันนั้นน่ะ ยานางบอก ผักขะแยะ คือสิรินเบิดคืนไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิมันมืดครับ เอ้ ตำข้าวเบือเรียบร้อย ถ้าใส่น้ำยานางบาดนี้ โอ้ย เมียโตแล้วมักลุงจอยเอ้ย
อันนี้มัก
โตมักบ่
โอ้
เออ กันว่าโตว่าบ่มักซ้ำว่าจ้ะ
ใส่กระดูกหมูครับ แนวมักครับ
ใส่กระดูกหมูแล้ว อ้าว ใส่เลย เตรียมเลย แกงหน่อไม้รอบแลงพี่น้องเอ้ย
เอาแซ่บเด้อ
สุดแต่กันแกง น้องเชอแกงเนี่ย โอ้ย เลียมือเลย ข้าวเบือขุ่นๆ นี่นะ ระวังมือได้เลย โอ้ มีน้ำอยู่เฮ้ย
มีอยู่
ใส่น้ำ
มีเยอะ ใส่น้ำมา เปลืองนัว
เปลืองก็เปลือง นี่ก็ไว้
นัวเลย
เท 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 เบิ่ง เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยัง โอ้ย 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 ฮ้อน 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 ต้มหอยแล้วตัวนี้เด้อ ต้องเห็นหัวเลย เอ้า ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้ก่อนเด้อซั่น ไปรับลูกรับเต้ามาฮอดแล้ว เอา ฝนตกแฮงมื้อนี้ ฮะ
ดีๆ แล้วไปมากเลย มันเปียกครับ
โอ้ย คือบ่มา คือบ่กลัวคักๆ แน่บ่
โอ้
พี่น้องเอ้ย เว้าอีสัง ปกม้างใหม่แหละเปียกซ้ำค่ะลุงจอยว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเปียกตื่ม
แฮงเปียกตื่ม
เปียกตื่ม
ไปม้างมันไปซั่งซะ คือบ่คุมไว้ดีๆ เด้อ
ม้างตัวเนี้ย ตัวสุดมีทางขึ้นใต้
สบายเนาะ
ฝนตกน้ำไหลลงทันโดด เปียกครับ
ตายเนาะ
ม้างอันเดียวเนาะ
ภูเขาเหลืองทั้งนั้น ใส่ตู้นั่นเอาขึ้นได้บ่ เกี่ยวตากฝนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ประตูนะ เพิ่นเกี่ยวตากฝนเลย เลยป้าแหละ เดี๋ยวป้าสิแกงหน่อไม้ เครื่องแกงมาใส่ก่อน ฝนตกเปียกเปี้ยน้ำไหลลงนี่นะ รถปั่นเพิ่นก็มาบ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำเนาะ อั่งอยู่ เมื่อวานนี่ อันมื้อเช้านี่เพิ่นมาเบิ่งนะว่ามื้ออื่นนัดกันเนาะ ว่ามาปั่นหม่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเบิ่งทางเบิ่งหยังจับเจือแล้ว ทางรถปั่น ปั่นข้าวเพิ่นก็แล้วบัดว่าบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ เท่านั้นตู้นี่นะกะยังขนขึ้นบ่เบิดอยู่ข้างหน้าเฮานะ เนาะ แซ่บว่า หม้อสิไหม้เลย มัวแต่โฆษณาป้าลุงเอ้ย เออ หม้อน้อยโพดเลยเนี่ย
ใช่หม้อตัวนั้นคือกลางขึ้น
เนี่ย อันแม่นว่าตัวนี้น่ะ
เออ คืออื่นอยู่
ข่อยเว้าอยู่ว่าใส่หม้อผิดแล้ว
ตัวนั้นใหญ่เติบอยู่ ว่าเท่านั้นน่ะ ตัวนั้นใหญ่
ใช้อันนี้กำมังนั่นนะเขา ใช่ปะ เอ้า แกงหน่อไม้ก็บ่แล้ว ลูกหลานให้กินข้าวสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนซะ มืดก็มืดได้เลยนี่ ป้าเตอร์เราบ่เปิดไฟบ่นี่ อันนี้ก็ผักขะแยง ผักขะแยง เปื้อนช้ำ เตาแก๊สก็บ่ได้สิเช็ดให้ละ <laughs> เฮ็ดกินเลอะเทอะไปละ ป้าลุงเอ้ยเนาะ นี่เด้อ มาแกงหน่อไม้รอบแลงนำกันเด้อเนาะ แกง อันตอนเช้านี่ก็แซ่บอยู่ กินอาหารแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องจอยเพิ่นคั่วไก่สู่กิน ลาบไก่เนาะ ตกแลงมาแกงหน่อไม้ มื้ออื่นก็เซอะข้าว ผู้เฮาเกี่ยวเช้านี่อยู่ผู้ ทางน้ำซ้ำ สมมุติว่าน้ำมาก็แม่นไปเบิดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลำลาพี่น้องป้าลุงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดแลงกินก่อนพี่น้องเอ้ย จะได้พาตาดำมาหาอาบน้ำอาบใน ได้แมงเชอก็ได้เปียกเปี้ยมาหาก็เปลี่ยนชุดเนาะ ถ้าได้อาบน้ำซ้ำได้นี่ โอเคเด้อเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี